I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes.
เจอฝนอาจจะหนาวนะคะ แต่เจอรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้อาจจะรักแน่นอนค่ะ เพราะว่าขับไปไหนนะคะ สวยสะกดทุกสายตาอย่างแน่นอนนะคะ สวยทุกมุมเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะ ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz CLS 300D AMG มาพร้อมกับสีขาวภายในเป็นเบาะ two-tone ดำแดง แถมคันนี้นะคะ วิ่งน้อยค่ะเพียงแค่ 57,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้ที่ 3,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับสุดหล่อของเราในวันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz CLS 300D AMG ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีภายนอกเป็นสีขาวนะคะ ภายในค่ะเป็นเบาะ two-tone สีดำแดงต้องบอกว่าสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ แล้วก็การดีไซน์ของเจ้ารถคันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว New Model นะคะ คือเป็นโมเดลใหม่เลยทีเดียวนะคะ เปลี่ยนจากตัว CLS 250 มาเป็น CLS 300D คันนี้เลยค่ะ ดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ดีไซน์มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ มาแบบจัดเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ โดดเด่นนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลย ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวรถ CLS 300D ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ กระจังหน้าของเขาจะเป็น GT นะคะ เป็นลายซี่แบบนี้เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ จะเห็นตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ตรงนี้นะคะ เป็นดาวเต็ม อันนี้ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย แล้วคันนี้นะคะก็ยังมีออปชันค่ะ Distronic Plus นะคะ ที่รักษาระยะห่างของรถของเรากับรถคันข้างหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดีอีกด้วยค่ะ นี่เลยแล้วก็ดีไซน์นะคะ สุดโฉบเฉี่ยวค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์ไฟแบบใหม่นะคะ พร้อมระบบใหม่ค่ะ อย่าง LED Multi Beam นะคะ ซึ่งในหลอดไฟนี้เนี่ยจะมีถึง 84 หลอดด้วยกัน แล้วก็ให้ความส่องสว่างได้ไกลเนี่ยถึง 600 เมตรเลยทีเดียวนะคะโหและล้อแม็กของเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ค่ะ เป็นลาย double spoke นะคะ ขนาดถึง 19 นิ้วใหญ่เต็มซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีของล้อเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ขนาดของ CLS เนี่ยต้องบอกว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยนั่งสบายอย่างแน่นอนค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับรูปทรงเท่ๆนะคะ สไตล์คูเป้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังคาของเขาค่ะ ก็จะลาดเอียงจะหลดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลยนะคะ และก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless หรือว่ากระจกไร้ขอบแบบนี้อีกด้วยนะคะ นี่เลย คือเป็นรถสปอร์ตคูเป้แต่ว่าคงความสะดวกสบายในการใช้งานแบบ 4 ประตูด้วยค่ะ แล้วก็ประตูทั้ง 4 บานนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package อีกด้วย หูกระจกด้านข้างนะคะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ ลายคาร์บอนเคฟลาแบบนี้เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ และดีไซน์ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ เขาจะมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในหลอดไฟเนี้ยจะเห็นถึงความระยิบระยับนะคะ จะเป็นแบบ crystal look tail lamp เวลาที่เราขับตอนกลางคืนนะ ให้ความส่องสว่างชัดเจน แล้วยังดูแบบสวยหรูมากๆอีกด้วยนะคะ สอดรับกับ diffuser นะคะ แบบปลายท่อคู่ค่ะ เครื่องยนต์ CLS 300D นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ขนาด 2,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 245 แรงม้าเลยทีเดียว และแรงบิดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ top speed สูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เห็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถือว่าประหยัดมากๆนะคะ เพียงแค่ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เวลาที่เราเปิดค่ะ ก็สามารถกดเปิดผ่านตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว CLS นะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ประมาณ 2 ใบเลยทีเดียวนะคะ หรือเวลาที่เราปิดนะคะ เราก็สามารถสอดเท้าเข้าไปนะคะ เขาก็ยังมีระบบ Hand Free Access นะคะ ก็สามารถปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ทั้งสวยหรูที่มาพร้อมกับความประหยัดก็รีบสแกน QR Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากจะรับชมรถคันอื่นๆค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่ Catalog Online ของเราได้ที่ www.benzk.com ค่ะ มีรถสวยๆนะคะ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสนะคะ ให้เลือกแบบจุใจเลยกว่า 200 คันเลยค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็น Wide Screen Cockpit ค่ะขนาด 12.3 นิ้วนะคะ ก็คือมีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางหน้าจอเนี่ยเขาก็สามารถสั่งงานนะคะ ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วก็รองรับระบบภาษาไทยอีกด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็ยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะคะ ฟังวิทยุได้ในนี้จบเลยค่ะ และเพิ่มบรรยากาศนะคะ ภายในห้องโดยสารค่ะ ด้วยไฟ Ambient Light นะคะ ที่สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษนะคะสำหรับตัวช่องแอร์ของเขานะคะเขาก็จะมีไฟ Ambient Light พุ่งออกมาด้วยนะคะ เวลายามค่ำคืนเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ดูแบบเพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว หน้าจอนะคะสามารถปรับได้ 3 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตคลาสสิกนะคะ แล้วก็ progressive ค่ะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของระบบ Head Up Display ด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยเราก็สามารถมองผ่านกระจกตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องละสายตามามองที่ตรงนี้ทำให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยนะคะก็เป็น 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ดีไซน์สปอร์ต AMG เลยสามารถจับถนัดนะคะ กระชับมือเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวก trim ต่างๆนะคะเขาก็ออกแบบมาได้แบบสวยงามมากๆนะคะ trim ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลายไม้สีเทานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว trim ตรงนี้นะคะ หรือว่าคอนโซลกลางหรือว่าด้านข้างเนี่ยก็คือสีเดียวกันหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวและที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ คือในเรื่องของตัวเบาะของคันนี้นะคะสำหรับรถสปอร์ตนะคะ ภายนอกสีขาวภายในนะคะ เป็นเบาะ two-tone ดำแดงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นส่วนผสมนะคะที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานั่งค่ะ หนังเขาก็จะมีความนุ่มความนิ่มนะคะ สบายทุกการเดินทางอย่างแน่นอนค่ะ และด้านข้างของเมย์นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ แล้วก็เบาะ Memory ค่ะ จะมีทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยนะคะ สามารถจดจำตำแหน่งนะคะของผู้นั่งเนี่ยได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็นี่ค่ะด้านบนนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับหลังคา Sunroof ค่ะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วย และคันนี้นะคะก็ยังมีกล้อง 360 องศานะคะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยทีเดียว ใครที่ถอยรถไม่เก่งถอยรถไม่คล่องนะคะ นี่ก็ตอบโจทย์อีกเช่นกัน และยังไม่หมดนะคะ ยังมีในส่วนของระบบ Parking Pilot ค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะคะ ระบบเขาก็จะสแกนถอยจอดรถเข้าซองให้เราแบบอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าออปชันมาแบบเต็มๆล้นๆเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าฟังก์ชันครบครันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เวลาที่เราเป็นผู้โดยสารเนี่ยจะนั่งสบายขนาดไหนค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็น all new model แล้วนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นตัว CLS รุ่นก่อนเนี่ยเขาจะนั่งได้ 2 ที่นั่งนะคะ เป็นแบบ private zone แต่ว่าคันนี้ค่ะ สามารถนั่งด้านหลังนะคะ ได้ 2-3 ที่นั่งเลยทีเดียว หรือถ้าเรานั่ง 2 คนนะคะ เราก็สามารถเอาพนักวางแขนลงมาตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บแก้วน้ำ2ใบนะคะ แล้วก็มีที่ใส่ของนี่อย่างนี้นะคะ จุกจิกจุกจิกใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็น headroom นะคะ หรือว่า leg room เนี่ยเหลือพื้นที่เยอะเลยค่ะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็ดูโปร่งขึ้นค่ะด้วย Sunroof นะคะนี่ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็ยังมีม่านหลังไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งการนะคะ ผ่านคนขับด้านหน้าได้อีกด้วย ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยให้คะแนน 10 เต็มเลยทีเดียวนะคะ และสภาพเนี่ยต้องบอกว่าสวยเนี้ยบกริบนะคะ สวยเหมือนรถใหม่เลยก็ว่าได้ กับตัวรถนะคะ เป็นปี 2018 และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ 57,000 กิโลเมตร กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 3,190,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าราคานี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ แถมยังได้สีขาวเบาะทูโทนดำแดงอีกด้วย ใครพลาดคันนี้ไปนะคะ เสียใจแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ ก็รีบลองมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะเบนซ์เคยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ หล่อหรูทุกองศาบาดตาทุกมุมมองต้องยกให้กับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้เลยนะคะ กับ Mercedes-Benz CLS 300D AMG มาที่ Benz K ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember?